สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผาหัดพนวม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนาย เรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ สามสัญลักษณ์ บนฝ่ามือที่บ่งบอกว่า จะสุขสบายไหมตอนแก่ อ่า ต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูชีต เนื้อนูนในมือสำคัญมาก ผมจะบอกว่าสามสัญลักษณ์มันไม่มีอะไรมากหรอก ที่จะบ่งบอกว่าสุขสบายไหมตอนแก่แต่ผมจะแถมอะไรบางอย่างไปด้วยเนี่ยคือเคล็ดลับที่ อ่ามันเป็นเคล็ดลับจริงๆอ่ะที่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเคล็ดลับนะใช้คำว่าเคล็ดลับนะมันเป็นทริคนิดเดียวที่อ่านง่ายด้วย ผมจะบอกว่าเนื้อนูนในมืออย่างแรกเลยคือเนื้อนูนในมือเนื้อนูนคืออะไรอันนี้ต้องความจริงก็บอกแหละก็ก็ต้องบอกแหละอืมไม่บอกก็ไม่ได้เนื้อนูนก็คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็บอกทุกคลิปนะบางคนไม่ได้ดูคลิปผม อ่าเนี่ยเนี่ยเนื้อนูนนูนนูนอย่างเดียวไม่พอนะ ต้อง เป็นสปริงด้วยต้องเป็นสปริง ผมจะบอกว่าเนื้อนูนในมือแล้วที่สำคัญมี keyword อยู่อย่างหนึ่ง keyword คือ เออใช่ลืมบอกไปว่าอุ้มอุ้มเด้งเด้ง อุ้มเนี่ยอุ้มอุ้มเด้งเด้ง และอย่างนึงคือโดยเฉพาะเนินเสา ถ้าอุ้มเนี่ยเนินเสาอยู่ตรงไหนเนินเสาอยู่ใต้นิ้วนางไอ้นิ้วกลางนิ้วกลางเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนินตรงเนี้ยต้องเด้งเด้งเป็นพิเศษต้องอุ้มอุ้มแน่นแน่นเป็นพิเศษอุ้มคือแน่นคืออะไรพอเข้าใจ สีชมพูระเรื่อมีสิทธิ์สบายตอนแก่แน่นอน ผมจะบอกว่า สีชมพูระเรื่อมีสิทธิ์สบายตอนแก่ยังไงก็เพราะว่าถ้าเนินเสามันสีชมพูระเรื่อเนินตรงเนี้ย สีชมพูระเรื่อเนี่ยสีชมพูเลยนะแล้วก็แน่นๆอุ้มๆเด้งๆเนี่ยเป็นนูนขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยสบายตอนแก่ผมจะใช้คำนี้เลยสบายตอนแก่โชคดีมีชัยแล้วก็ค่อนข้างมั่งคั่งเรื่องเงินทอง แล้วถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยฮกลกซิ่วเนี่ยเขาเรียกว่าตรงเนี้ยฮกลกซิ่วอุ้มๆแน่นๆเด้งๆเนี่ย มีกินมีใช้ตลอดชาติใช้คำนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยลำบากหรอกหรือถ้าบางคนลำบากตั้งแต่ตอนต้น ก็จะสบายในช่วงเวลาสัก เอาสักยังไงอะยี่ห้าสามสิบก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือบางคนช้าหน่อยก็คือขี้เกียจหรือบางคนขยันมาก หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นชีวิตช้าบางคนมันรู้ตัวช้ามันก็สบายสี่สิบห้าสิบจะยังไง มันมันก็โชคดีอ่ะใช้คำนี้ก็เพราะว่าเนื้อนูนมันอูม ความอูมของมือหมายถึงอำนาจในการต่อรองได้ด้วย อำนาจในการต่อรองคือเป็นคนมีขู่เป็นคนมีกลืนอำนาจในการต่อรองเช่นสมมุติว่าเขาขายของคุณพันหนึ่งแต่คุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนรู้จักว่าไอ้ของชิ้นนี้ไม่น่าขายพันหนึ่งหรอกมึงมาบวกราคาเอ่อแบบโหดเกินก็เลยต่อสักเหลือห้าร้อยห้าร้อยนี่มากไปนะมันต้องครึ่งราคาแต่คุณรู้รู้ดีรู้ทันก็บอกว่าเอามันน่าจะห้าร้อยถ้าเกิดเจ้าของบอกไม่ได้ยังไงเอาสักเก้าร้อยเก้าร้อยนะ ว่าไม่ได้เอาห้าร้อยยังไงส่วนไม่ซื้อแล้วเดินออกนอกร้านไปเลย เจ้าของร้านก็จะต้องวิ่งมาตามคุณอ่านะห้าร้อยก็ห้าร้อยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ต่อได้ คนที่เป็นแบบนี้คือฉลาดมีเกิน รู้จักว่าเจ้าของเนี่ยถ้าสมมติว่าต่อรองกันไม่ได้เลยก็ไม่ซื้อเลย ไปซื้อร้านอื่นที่อื่นมีเยอะแยะ เนี่ยคือลักษณะของคนที่มีเกินต่อรองอำนาจการต่อรองสูง อะไรที่ควรได้ก็จะเอา ตกลงเอา อะไรที่ไม่น่าจะได้เลยก็จะตัดทิ้งไปซะ จึงบอกว่าคนพวกนี้ถามว่ามีปรัชญา มีเกินมีความฉลาดทางอารมณ์ และความฉลาดทางสติปัญญา ก็คือสมองซีกซ้ายซีกขวาที่ดี ก็ถึงมีนี่ไง อุ้มๆพวกเนี้ยเยอะ และถ้าอุ้มทั้งมือเลยล่ะเป็นไง ก็โชคดีเลยสิ ก็คือมีความฉลาดเยอะ มีความเนี่ย ความ ความสุขุมลุ่มลึกทางอารมณ์นะ แต่ส่วนมากบางคนก็จะบอกคนที่อุ้มๆอ้วนๆเป็นคนเห็นแก่ตัว ความจริงเขาเป็นคนรู้จักนะ รู้จักคิด รู้จักอะไร แล้วก็ไม่พูดอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวจะเสียเวลา เนี่ยจึงบอกว่า ห้ามมีเส้นเกาะเส้น วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ด เคล็ดหรือทริคในการดูลายมือมากเป็นพิเศษ เพราะว่าการที่จะบอกว่าสัญลักษณ์หรือบนฝ่ามืออะไรเนี่ยจะสุขสบายไหมตอนแก่มันต้องเป็นเคล็ดลับที่เขามี มี มีซ่อนเงื่อนอะไรจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรอย่างนี้จริงๆ อันนี้ผมจะไม่พูดมากเท่าไหร่ จึงบอกว่า อย่างที่สองที่เราจะมาดูกันคือ ไม่มีเส้นเกาะ ไม่มีเส้นตัดบนฝ่ามือนี่คือสิ่งที่ผมจะบอก ถ้าคนไหนมีเส้นเกาะ มีเส้นตัดบนฝ่ามือมาก สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะลำบากทั้งชีวิต ตอนแก่ แต่ต้องดูเส้นอื่นที่ผมจะพูดด้วย อันนี้ผมจะมาพูดบรรยายให้มากเป็นพิเศษเลยนะ จึงบอกว่าถ้าคนไหนที่มีเส้นเกาะเส้นตัดบนฝ่ามือเยอะ อย่างเช่นฝ่ามือมี โอ้โห ทั้งรอยตัดรอย โอ้โห แบบเยอะแยะไปหมด แล้วก็รอยเกาะแถมมาอีก สันนิษฐานเลยว่าชีวิต ไม่น่าจะอยู่สุขสบาย ถ้าถามว่าอยู่สุขสบายแต่สมมติว่าอยู่สุขสบายนะ ก็คิดมากเป็นพิเศษ จนกระทั่งตอนบั้นปลายนี่ต่อให้มีเงินมีทอง แต่ก็ไม่มีความสุข เพราะว่ารอยตัดรอยเกาะมาเยอะเหลือเกิน ยกเว้น คุณเป็นเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ก็คือรอยตัดกากบาทก็คือรอยตัดกลางฝ่ามือนะ แต่ต้องมีรอยตัดแค่กากบาทเท่านั้น ถ้ารอยตัดอื่นไม่ถือ รอยตัดกากบาทกลางฝ่ามือก็แบบนี้หรือ อ่า มัน มันก็จะเป็นแบบกลางฝ่ามือนะ อืม นี้ผมไม่ได้วาดมาให้ด้วย แต่คนที่ศึกษาเรื่องลายมือมาหรือว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือก็จะรู้ รู้แก่ใจดีว่าเป็นยังไง แต่กากบาทกลางฝ่ามือเป็นอันเดียวเท่านั้นที่อนุโลม แต่คนกากบาทกลางฝ่ามือชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ ชีวิตมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก ต้องมีบททดสอบเยอะ นี่คือลักษณะคนเกิดกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องคู่เรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะ อืม ต้องสร้างบุญ และอีกอย่างผมจะเข้าสู่ตรงนี้เลย เส้นวาสนา เส้นเสา ถ้ามีเส้นวาสนาแบบนี้ สบายตอนแก่ แต่ก็ไม่ได้การันตีเหมือนกันว่าจะสบายตอนแก่ แต่ผมจะค่อยๆพูดไปทีละเรื่อง เพราะมันค่อนข้างดูยากในเรื่องสบายตอนแก่ไม่สบายตอนแก่เนี่ย แต่ยังไงสิ่งเดียวที่จะสบายตอนแก่ได้คือการสร้างบุญ ลายมือนั้น ผมก็จะพูดว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งเหมือนกัน เส้นเสาออกมาจากเงินจานและเป็นลักษณะเสาวน นี่ครับ ออกมาจากเงินจันทร์นะ ออกมาจากเงินจันทร์คือตรงนี้ ขึ้นมา ถ้าทะลุขึ้นไปตรงนี้ได้ยิ่งดี แต่อย่าทะลุเกินนิ้วกลางนะ และตรงนี้ก็ออกมาตรงนี้นะ เนี่ยเป็นเสาวน วนขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วชนตรงนี้ หรือจะเป็นเข้ามาตรงหาหาเส้นวาสนาก็ได้ หรือเนินเสา เอ้ยเส้นเสา และตรงนี้เส้นเสา ทะลุขึ้นไปตรงนี้ แต่ไม่เกินนิ้วนาง ไอ้นิ้วกลาง ถ้าทะลุนิ้วกลางขึ้นไป ไม่ดี หมายถึงลำบาก ชีวิตนี้ดิ้นรนทั้งชีวิต ดิ้นรนทั้งชาติก็ไม่สบาย นะครับผม ก็คือต่อให้คุณรวยล้นฟ้า แต่คุณก็ยังต้องขี่หลังเสือ มวยเซ็ก อืม ใช้คำนี้ เอ่อ ผมจะบอกว่า เส้นตัดเนี่ย ในเส้นวาสนาแบบ แบบ เส้นกากบาท ถ้าคุณมีเยอะ ไม่ดี อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเส้นตัด แต่ถ้าเกิดเส้นตัดในเส้น เส้นตัดมันจะเป็นอย่างเงี้ย ตัดไปตัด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  ส่วนใหญ่มันจะออกมาจากเส้น มันจะออกมาจากเนินสุข เส้นแบบเนี้ย เส้นตัดจะออกมาเนินสุข หรือจะออกมาที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีตัด ผมจะบอกว่าถ้ามีบางเส้น เช่นมีน้อย เส้นตัดเนี่ย อนุโลมได้ แต่อย่าให้มีเยอะเกินไป ถ้าอนุโลมได้เป็นยังไง ผมจะบอกว่าถ้ามีมีนิดหน่อยอ่ะ พออนุโลม เพราะว่าคนที่ไม่มีเส้นตัดเลย มันก็มี แต่มันน้อย เพราะฉะนั้นบางคนมันอาจจะเส้นดี แต่ว่ามีเส้นตัดหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าพออนุโลมไม่เป็นไร ก็ถือว่ามีอุปสรรคติดตัดอะไรเข้ามา มันก็เป็นความท้าทายของชีวิต แต่จะบอกว่า คนที่มีเส้นแบบเนี้ย ยังไงต่อให้มีเส้นตัดนะ หรือมีเกาะมีแก่ง มันก็สบายในช่วงตอนบั้นปลายชีวิตอยู่ดี ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่ามีทรัพย์มีวาสนาและมักจะสบายตอนแก่ ต่อไปเส้นหลักฐาน ถ้าคุณมีเส้นหลักฐานเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อย่างที่ผมเขียนนะ อย่างปากกาสีแดงที่ผมเขียนไว้แบบนี้ สบาย เพราะว่า เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าสบายเพราะอะไร เพราะว่าสบายเพราะสมบัติมรดกที่ดิน เพราะเส้นหลักฐานเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มันหมายถึง และต้องไม่เป็นเกาะไม่เป็นแก่ง เป็นเกาะเป็นแก่งคืออะไร หมายถึงเป็นเกาะแบบมีเกาะมีโป่ง มีโป่งก็คือแบบ อันนี้พอเข้าใจนะครับผม มีโป่งแบบมันมีเส้นโป่งเกิดขึ้น ถ้ามีแบบนั้นก็คือ ลำบาก ตอนแก่หรือว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องอะไรจุกจิกจุกจิกเรื่องที่ดิน แต่ต้องดูด้วยลักษณะโป่งแบบไหน ซึ่งอธิบายในตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมันค่อนข้างซับซ้อน เพราะว่ามีโป่งมันก็มีทั้งดอกบัว มีทั้งอะไรนะ มีปลาตะเพียน ซึ่งดูยาก เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูส่วนตัวละ อันนี้อันนี้คือมันจะได้เห็นได้ชัดๆ แต่ว่า ผมจะบอกว่า ไอ้เส้นเกาะแก่งเนี่ย ต้องไม่มี แล้วก็ต้องสวยงาม ถ้าเป็นเส้นสามเหลี่ยมสวยงาม แบบนี้ผมว่าไม่มีเกาะไม่มีอะไรตัดเลย และถ้าเป็นสี่เหลี่ยมข้างใน อ่าในหลักฐานที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมข้างในแบบตารางตารางหมากฮอตเนี่ย ดีมาก ก็หมายถึงอำนาจที่ดิน หลักฐานหลักทรัพย์นะครับผม ต่อไป ผมจะบอกว่า มันมันหมายถึงหลักทรัพย์ได้ด้วยไอ้พวกนี้ที่สามารถควบคุมได้ไอ้ตรงจำนวนหลักทรัพย์ไอ้พวกสามเหลี่ยมไอ้ไอ้พวกสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างในเนี่ยจำนวนหลักทรัพย์จำนวนอะไรต่างๆมันมาไอ้ตรงนี้ต้องดูละเอียดทีนึงไม่สามารถสอนให้ด้วยกันได้ นะครับผมก็คืออำนาจในการควบคุมหลักทรัพย์ได้ด้วยแต่วิธีการดูอำนาจว่าคุณจะมีอำนาจในการควบคุมหลักทรัพย์แค่ไหนอันนี้ไม่สามารถสอนได้ต้องดูส่วนตัวนะครับผม ต่อไปเนินสุขเนินสุขตรงนี้สำคัญ เนี่ยเนินสุขอุ้มกว้าง เนินสุขอุ้มกว้างลักษณะของเนินสุขต้องอุ้มกว้าง แล้วก็อุ้มอุ้มกับกว้าง หมายถึงแล้วต้องแน่นเป็นสปริงกดลงไปต้องเด้งเด้งนะครับผมเด้ง หมายถึงอารมณ์สุนทรี พลังภายในเยอะรวยทรัพย์รวยอะไรประมาณพวกนี้รวยพลังทางเพศด้วยมันหมายถึงพลังเงินพลังทรัพย์พลังทางเพศพลังทางอารมณ์ตราบใดที่เนินยังไม่แฟบเนี่ยถ้าเนินตรงนี้ตราบใดที่มันยังไม่แฟบนะ หมายถึงยังไงก็ไม่ลำบาก เพราะมงบอกถึงความแฮปปี้ทางด้านอารมณ์ถ้าคุณอารมณ์ดีคุณมีอารมณ์สุนทรีถ้าเนินตรงนี้เกิดแฟบไปเมื่อไหร่มันหมายถึงความตายด้าน หรือบางทีคุณจะรักผู้หญิงคนไหนหรือรักผู้ชายคนไหนรวมถึงผู้หญิงด้วยนะมันมีแต่ไอ้เรื่องพวกแบบ จะอะไรนั่นเขาอย่างเดียวอ่ะหาเรื่องจะกินอะไรเขาอย่างเดียวแบบว่าจะแบบคืออารมณ์คุณไม่มีอะไรเรื่องความสุนทรีความแฮปปี้ความอะไรอย่างเงี้ยคุณจะอยากไอ้จ้องจะแต่ไอ้เรื่องพวกนั้นอย่างเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนั้นกับเรื่องของความสุนทรีต่างกันนะเรื่องของความสุนทรีคือคุณมีอารมณ์รักคุณมีอารมณ์ใคร่ถ้าจะเอาเรื่องพวกนั้นคุณก็ยังมีอารมณ์ที่เบิกบานในการอะไรพวกนั้นอย่างที่แบบว่าเพราะเนินพวกนี้มันคือเนินเรื่องพวกนั้นซึ่งเนินพวกนั้นน่าแปลกว่ามันเกี่ยวข้องกับพลังอำนาจเงินทองถ้าคุณมีความ balance เหมือนกับ เล่นในนั้นนะโยคะมันเกี่ยวกับพวกนั้นด้วยนะถ้าคุณมีความสมดุลด้านหยินหยาง รวยครับ ถึงบอกว่าทำไมมหาเศรษฐีหลายๆคนถึงไม่ลืมเรื่องสุขภาพเลย ถึงบางและบางคนรู้เรื่องจักระมากๆ เล่นโยคะครับ พวกเมียเศรษฐี พวกอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเมียกงเมียเก็บ พอเวลาที่เขารู้เรื่องจักระ รู้เรื่องพลังภายใน เขาจะเล่นโยคะ เนี่ยแหละ เรื่องแปลกที่ผมสังเกตมาเลย และผมก็เลยเอามาบ่งบอก มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ อันนี้พูดเรื่องเส้นวาสนาไปแล้ว เส้นหลักฐานก็พูดไปแล้ว มีอยู่อย่างหนึ่ง เพราะผมพูดไปสามสัญลักษณ์แล้ว ก็คือความจริง ก็พูดไปหมดแล้วนะ แต่ว่าสิ่งเดียวที่ยังไม่ได้พูด และจะแถมให้ก็คือ เส้นชีวิตยาวสวย เส้นชีวิตคนเราจะขาด เมื่อกี้พูดถึงสุขภาพ คนเราจะขาดเรื่องสุขภาพไปไม่ได้เลย ก็คือเส้นชีวิต เพราะเส้นชีวิตถ้ามันยาวลงมาแบบอย่างที่ผมพูด อย่างที่ผมพูด แล้วก็ภาพที่คุณเห็นเป๊ะๆเลยเนี่ย ถ้ามันยาวลงมาไม่มีเส้นตัดไม่มีเส้นเกาะเลย ยาวลงมาและต้องยาวด้วยนะ ถ้าเส้นชีวิตสั้นแตกเป็นระแหงหรือเป็นเกาะ มันหมายถึงว่าถ้าเส้นชีวิตขาดนะ แล้วก็ไม่มีเส้นต่อ อันนี้คุณคงเดาได้นะ ผมไม่อยากพูด ก็คือคนคนนั้นทำบุญใหญ่โดยด่วน อืม แค่นี้แหละ ถ้าเส้นชีวิตยาวสลวย แบบยาวสลวยแบบเส้นสวย ลึกๆคมเรียวชัด มันหมายถึงอำนาจ ไม่ใช่ มันหมายถึงสุขภาพที่ดี และไม่ใช่แค่สุขภาพที่ดีอย่างเดียว มันหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณด้วย ใครๆก็อยากได้คุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าเกิดคุณต้องไปเป็นกุลีเอาจอบเสียมไปขุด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 ทำอะไรหรือทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำเราก็ไม่ได้พักทำโอทีแล้วก็ได้เงินมากระจึงหนึ่งนั่นไม่ใช่คุณภาพชีวิตที่ดีแต่คุณภาพชีวิตที่ดีคุณลองไปสังเกตเศรษฐีดูว่าเขาทำอะไรเวลาว่างเขาตีกอล์ฟเวลามีความสุขเขาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอะไรพวกเนี้ยเขามีความสุขว่ายน้ำออกกำลังเสพสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ทำสิ่งที่ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละคือคุณภาพชีวิตที่ดีแม้กระทั่งบางคนรู้จักใช้ชีวิตเขาไม่อาจจะต้องมีเขาไม่จำเป็นต้องมีตังค์มากแต่เขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีมันอาจจะหมายถึงเส้นชีวิตแบบนี้ก็ได้นี่แหละที่ผมเล่าให้ฟังจบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมหรือจะเป็นโง่เฮงผมสามารถดูโง่เฮงลายมือไพ่ยิปซีได้แล้วก็ยังมีศาสตร์ตัวเลขด้วยแต่ว่าการที่มาดูทางออนไลน์เนี่ยทางออนไลน์ผมดูทั้งออนไลน์แล้วก็ดูทั้งที่สำนักงานด้วยใครที่มาหาที่สำนักงานหรือจะดูออนไลน์ก็ได้นะครับผมออนไลน์เป็นการแบบ speakerphone คุยผ่านทางโทรไลน์ก็คุยสดๆคุยส่วนตัวแบบโทรไลน์นะครับผมก็โทร call กันเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่เต็มที่ปัญหาของคุณไปไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือการพัฒนาธุรกิจหรือแม้กระทั่งความรักก็มาดูกับผมมาปรึกษาผมก็ เราจะมีการแบบดูลายมือพี่ซีโง่เฮง ทางออนไลน์โง่เฮงก็เป็นรายละเอียดสอบถามมาแล้วผมจะบอกวิธีการดูไปให้นะครับผมโง่เฮงดูยังไงหลายคนคงงงก็แค่ส่งรูปหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังก็คือถ่ายมารอบๆก็ดูลายมือก็เหมือนกันนะครับลายมือข้างซ้ายข้างขวาไพ่ยิปซีก็อันนี้เดี๋ยวยังไงสอบถามมาได้ ลายมือพี่ซีโง่เฮง นะครับผม มีสองแบบคือ Line ไอ ดี ท้าสองหกกับ Line oa ทักมาสองทางหรือว่า Line oa เนี่ยเป็นลิงก์นะครับผม Line ท้าสองหกเป็นช่องทางหลัก Line ท้าสองหกเนี่ยมันรับได้จำกัดแต่ว่า Line ลิงก์เนี่ยรับได้ไม่จำกัดก็คือ Line oa นะครับผมแต่ว่า Line ท้าสองหกเป็นเพื่อนกัน Line ลิงก์เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจมากกว่าหรือ Line oa แต่ว่ามันก็รับได้ไม่จำกัด ใครเห็นว่าอ่าผมจะบอกว่ามีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานสำนักงานมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานเห็นตัวกันเป็นๆลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงตัวเลขแบบว่าเห็นแบบสีของมือลายมือปรึกษากันแบบ ผ่านแบบตัวตนแบบเป็นๆเลยแล้วก็หน้าชัดๆเลยยังไงที่ว่าจะเห็นลักษณะกระดูกหน้าโครงหน้าแบบชัดๆแล้วก็ปรึกษาเป็นๆก็แล้วก็ศาสตร์ตัวเลขด้วยศาสตร์บัตรประชาชนศาสตร์อะไรต่างๆที่มันชัดเจนก็ที่สำนักงานได้แล้วก็ถ้าใครที่ทำงานราคาย่อมเยาก็ลายมือไพ่ยิปซีแบบว่าที่สำนักงานแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเป็น วี ไอ พี ก็แบบยาวๆไปเลยที่สำนักงานแบบเต็มเวลาเลยก็ มาที่สำนักงานได้ก็ขอโลชั่นขอที่อยู่ที่สำนักงานได้ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe วันนี้ขอลาเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ